มีเคลื่อนไหว ดิ้นอยู่ใบเดียวครับ เนิน วัด ใจเราอยู่ที่ ยอสี่ พอเพียงพอใจ <laughs> ที่ภาษาที่ผู้กำกับ ข้างบนนี่ลมแรงไม่เย็นมาก ขึ้นข้างบนแล้ว เราได้สมาชิกเพิ่ม
อย่าดราม่านะครับ
สวยมาก
ผัก
เออ ตีมันจะมาเลิศ น้อยเดียวก็ไม่
พอเพียงพอใจ ไปเต๊อะไปแอ่ว
สวัสดีครับยามเช้า ตีสี่ครึ่ง เดี๋ยวเช้านี้เราจะเดินขึ้นจากยสองไปยสี่นะครับ ระยะทางสี่กิโลเมตร อ่ะ <laughs> พัดอยู่ใบเดียว อ่ะไม่ค่อยไม่ดิ้นเท่าไหร่ อันนี้ดิ้น ระหว่างทางเดินขึ้นไปยสี่ <laughs> เออ ยสาม โอเคเดินต่อ ระยะทางทั้งหมดสี่กิโลนะครับ แต่ว่าจาก จากยสองมายสามนี่สามกิโล เราผ่านไปแล้วห้าร้อยเมตร จากยสามมายสี่ก็ หนึ่งกิโลทั้งหมดสี่กิโล จักรจันทร์ครับจักรจันทร์ เอ๊
ก็เสื้ออยู่อ่ะ
ตะกี้กับมาเกาะผม ใช่
อ๋อที่สะดุ้งมันน่ะเหรอ
ใช่ บินมาเกาะ อันนี้เราถึงที่ยสามแล้วนะครับ ก็เป็นที่พักของทางมหาลัย พายัพนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เราพักก่อนแล้วกัน มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ยสามนะครับยุทธ ยุทธศาสตร์ที่สามสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับ อ่ะไปที่ยสี่ หนึ่งพัน เมตรครับ เดินทางต่อ หนึ่งพัน เมตร หนึ่งพัน หนึ่งกิโลเมตร นี่ เนิน วัดใจ พักกินน้ำก่อนครับ เอาถึงแล้วครับถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วยอสี่ครับ
ย่อย่อ
ยุทธศาสตร์ที่สี่ ถึงแล้วยอสี่ นี่ ถึงแล้วยอสี่ อ่ะเดี๋ยวเรารอ นั่งพักรอให้ทาง
คนบอกหูมันขึ้นทางปุ้นเลย
สว่างพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
ขึ้นนี่ดิ
เป็นยังไง
คนบอกหูมันขึ้นทางปุ้นเลย ก็ประมาณนี้แหละครับเดินอ่ะประมาณนี้แหละไม่ไม่ไม่ยาก
โอ้นี่ลมแรงเย็นครับนี่เรามาอยู่ที่บน
ชัน ขึ้นไปแล้ววิว
ไอจุดสูงสุดของดอยขุนตาลนะครับยอสี่
ตอนเขาสลับซับซ้อนกันปะ ตอนเป็นอย่างเงี้ย
อากาศเย็นนะครับ ลมแรงอากาศเย็นนะ
เราอยู่ตรงกลางเนี้ย แล้วยอดในหลวงอยู่ฝั่งนี้ เราจะเดินจากฝั่งเนี้ยขึ้นไปเนี่ยครับ มันเป็นภูเขาไฟเก่า ไม่รู้ว่าทำไมเขารู้ว่าสวยอะ สมมุติว่าเราอยู่ตรงยอดอะเรามองเงี้ยนะมันจะมีหมอกลอยมาหาเรา แต่ถ้าไม่เจอหมอก ปลายฝนต้นหนาว เอ้ามาถึงที่นี่ เดี๋ยว
ยอสี่จุดสูงสุดบนยอดดอยขุนตาล
หน้าปิดท้าย
สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร
ไม่ได้เป็นสีน้ำมันเหมือนตอนนี้
ตอนนี้เวลา หกโมง ยี่สิบแปด นาที
ไม่ได้เลย
ความสูงที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เมตรนะครับ ยอดดอยขุนตาล ลมวันนี้ลม ลมแรง โอเค อากาศเย็นครับข้างบน ก็เดินขึ้นมานะครับ ก็จะ มี ที่ จุดให้เรา ถ่ายรูปนะครับ นี่แล้วก็เดินขึ้นมาสี่คนนะครับ
ขาว
ก็เจอน้อง
เดินไม่ไหวหรอก
ร่วม
มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ขบวนเดินมาด้วย
อย่างเงี้ย คือสูงมากเลย คือชันคือชัน ระยะมันไม่ไกลสามกิโล
ถ้ามาหน้าปลายฝนต้นหนาวก็น่าจะเห็นทะเลหมอกนะครับ
ไม่เจอ
บรรยากาศรอบๆนะครับ <laughs> อันนี้ผู้กำกับสารครับ วันนี้พา สีภรรยานะครับมาฮันนีมูนนะครับ ในรอบ ยี่สิบ ปี
ดอยอย่างเงี้ยแล้วแดง
นี่ก็เป็นจุดที่เราเดินขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้
มันไม่เชิงว่าแดงเพราะมันมันไม่มีเขียวเหลืองมันจะเป็นแดง
หรือว่ามันเป็นแบบเป็นยอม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 
นี่เราเดิน
พอพอขึ้นไปก็อย่างเงี้ยของข้างทางเงี้ยซ้ายขวาเงี้ยไปถึงยอด
อันนี้ สองสี่เจ็ดศูนย์นะที่สร้างไว้นะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์
นึกถึงภูกระดึงเลย
อ๋อทำไมที่มันไปต่างตรง อันนั้นอ่ะ
กินกินอะไรไม่รู้ แต่เราถอดหมวกสะบัดสะบัดตรงนี้
เอาเหมือนกับว่ามันมีอันนี้
อะไร หลังไม่ใช่
กาวมั้ง
ว่า
ผ้า
อุ้ยเต็มเลยอะ
แต่ธงนี้ต้องมาเปลี่ยนเลยมั้งเนี่ย
เจ้าที่
<laughs> ขาดพูดขาด
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไหม
นะครับอันนี้ผมอยู่ยอด สูงสุด
ห้าศูนย์เจ็ด
ของ ดอยขุนตาล ยอสี่นะครับจุดยุทธศาสตร์ที่สี่
ไอ้เหี้ยนี่มัน เครื่องปริ้นกูนี่วะเนี่ย
ไว้นี่ละ อันนี้น้องเอสโซนะครับ
มันหมอก หมอกควัน
ก็เอ่ออันนี้มือมือกล้องอาชีพที่เราจ้างมา <laughs> ถ่ายดาว
เพื่อเพื่อช่อง YouTube ของเรา
<laughs> ชอบอยู่แล้วโอ้ยพึ่งไว้ตอมหัว บรรยากาศวิวข้างบนนะครับดูลมแรงนะครับ
โอ้พันสามแล้ววะเนี่ย
ลมแรงแล้วก็อากาศเย็นครับ แล้วก็ยังยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเพราะว่า <laughs> น่าจะโดนบดบังโดย
หมอกจางๆหรือควัน
นี่เป็น หมอกไม่รู้หมอกหรือควันนะฮะ
ควันที่ท่านเผาไป
ขาวๆ <laughs> ก็
ทำประโยชน์ให้เรามากเห็นเป็นหมอก
เออ อันนี้ก็การตั้งกล้องเนี่ยเราถ่ายรูปกัน นะฮะ ฮะตกดอย นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
คิดเสียว่าเป็นนางสาวไทย ลุงหนุ่ยเอาวิกผมยาวมาไปจะได้ผมยาว
เออ เออก็ว่าว่าเดี๋ยวผมต้องไปหาเสื้อไว้กัน
คิดแต่ว่าไปประกวดนางสาวไทย เหลือเลขประมาณเนี้ย
เย็นครับอุ้ย
อ้าว
หนาวเย็น เดี๋ยวเราไปกิน อะไรนะ ต้มมาม่าร้อนๆ
อาหารญี่ปุ่น
ป่ะกี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับ จาก เราเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟขบวน บ่ายโมงครึ่ง
นั่งรถไฟ บ่ายครึ่ง
ตอนนี้กี่โมงละเจ๊
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงกับพอดีเนาะ
หกโมงห้าสิบห้านาที
เออเดี๋ยวเราเดินลงไปตั้งกลุ่ม
อันนั้นไงพระอาทิตย์
เอ้ยเออนั่นๆขึ้นแล้วเห็นไหมโผล่มา
รอตั้งนาน
โผล่มาอ่าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
ให้เห็นแค่ขอบฟ้าครับ
โผล่มายอด
โมงห้า
ทริปนี้เขาตั้งใจว่าถ้าไข่อู้สารากลางนี่ต้องอันโดนปรับนะเนี่ย
มันก็ เราต้องอู้เมืองมันก็
เราต้องอู้เมืองตลอดทริป
ถูกต้องถูกต้อง นั่นเหรอนั่นแหละขึ้นแล้วเว้ยอันเลย
อ๋อตองเนี่ยมันชื่อคนขับรถไฟ
เอ๊ะแล้วตัวไอ้อย่างนะ
เออ เออ เออละเออ
เออ
ลุงหนุ่ยไปถามที่มันเป็น
ต้องทำเสียง
อะไรอะไร
ทำเสียงเหมือนเลย
ทำไมเดี๋ยวทุ่มในโพเดียมเลย
ถ่ายเริ่มสวยนะผมว่านะ
สวยอะสวยสวย
แต่มันตัดไอ้ตรงไอ้ดอกหญ้าที่มันขึ้นมา
เอา
เอาแนวตั้งอะลุงหนุ่ยได้งามอ๋อมันเป็นกล้องยี่
หญ้าไป
กล้องดู
แล้วนี่หว่า
อันนี้บรรยากาศ ตรงข้างบนยอซีนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว น้องเอโซกำลังถ่าย รูปอยู่นะครับเก็บภาพอยู่ ไปเดี๋ยวเราเดินทางลงข้างล่างครับ เดี๋ยวเราไปต้มมาม่า ไปเดินทางลงไปที่ยสองที่พักครับไปทางจะชันประมาณสักสองร้อยเมตรเนาะครับทางลงนะครับจากยสี่ยอดดอยขุนตาลเนินวัดใจนะครับอันนี้คือจุดที่ก่อนอันนี้คือขากลับเดินลงไปยสองครับจากยสี่ไปยสองใหญ่สวยงามสวยนะคือที่ยสามนะครับยสามก็ข้างในก็เป็นเป็นที่ของมหาลัยพายัพนะครับทางมหาลัยนะครับอันนี้นะครับจุดที่ยสามครับไปเราเดินลงต่อใช่อันนี้เป็นทางเดินระหว่างจากยสองไปยสี่นะครับขึ้นมาเห็นไหมครับอ่าเสียงจักจั่นร้อง
ดอกบัว
เหรอ
เดี๋ยวไปว่าผมเดทแต่ว่าเนี่ย
ฝนตกมาแล้วครับ ถึงแล้วนะครับที่พัก ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงห้าสิบเอ็ดนาที เดี๋ยวเรามารับประทานอาหารเช้ากันนะครับ หิวแล้วไม่ไหวแล้ว กินอาหารเช้าดีกว่า มาม่า ในมาม่านี่แย่เลย อาหารญี่ปุ่นครับ มีขนมปังด้วย โอเคครับเดินทาง กลับนะครับ อันนี้จุดกางเต็นท์ยอสองเราเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่สถานีรถไฟครับ นี่เราก็เก็บ เข้าเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขยะก็เราก็ใส่ถุงดำ ใส่ถุงดำกลับนะครับ โอเค อ่ะ เราเดินทางกลับนะครับ <laughs> ปิดทริปปิดทริปครับ นี่เราเจอน้องเอสโซนะครับก็ ขี่รถมอไซค์มาจากหนองบัวลำพูมาเที่ยวเชียงใหม่ห้าวัน สวัสดีครับเอสโซสวัสดีครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมครับ เดินทางปลอดภัยครับ โอ้ยโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ในทริปต่อไป โอเคครับบ๊ายบายโชคดีครับ มันลงเลขที่ต่างอ่ะ เหรอไปเดินทางครับผม แล้วก็ ไป เดินไปเดินเดินเนี่ย
ด้วยเอาบัตรหน้าไว้เหรอ
อ่าโอเค
เอาขยะไปทิ้ง
นี่เรามาเจอรอยเท้าสัตว์ป่านะครับ ก็
คิดว่าคงเป็นรอยตีนเสือแน่ๆเลย
นะครับน่าจะเป็นรอยเสือดำ
อันนี้ต้องเป็นแมวแน่เพราะอันนี้คือหูสองข้าง
ใช่ครับนี่เป็นเสือดำนะครับ นะครับนี่ครับรอยสัตว์ป่าน่าจะสดๆร้อนๆนะครับภาษา
สังเกตว่า สังเกตว่านี่นี่นี่จะมีหูสองข้าง
ครับ มีกี่เมาแล้วครับ
<laughs> นี่กี่เมาส์ครับเป็น
นี่เหมือนกับจะสดๆร้อนๆหรือเปล่าครับเห็นเดินน่าจะเดิน
ว่าคงเป็นรอยที่ไม่นานนี้แน่ๆเลยครับ
เดิน สวนไปสวนมาเนาะ
ใช่แล้ว
แถวนี้ก็ได้มีเสือดาวด้วยนะครับ เสือดำไหม <laughs> อ้าว เดินทางกลับจ้าสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ อ่าเดินทางลงไปสถานีรถไฟ นะจ๊ะ
อันนี้ของคุณครู
นี่ก็นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ
อันนี้คุณครูนักเรียน
นี่เรามาเจอนักเรียน
คุณครูเนียนละมากเลยฝรั่งคุณครู
คุณครูด้วยครับก็หน้าตาหน้าตา
เหมือนนักเรียน
ยังเหมือนนักเรียนอยู่ครับ <laughs> ครับผมครับพอเพียงพอใจไปเตอร์ไปแอล
น่าจะ
แอนแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ
น่าจะประเกินสิบห้านาทีให้ถึงแล้วครับ
ครับผมบอกไก่แล้วครับบอกไก่ละ
ครับ ครับ
ครับผม
ถึงถึงตั้งเข้าอุทยานนะครับสิบห้านาทีนะครับ
ครับอันนี้พระเอกของเรื่องนะครับ
ครับผม
ที่มีนางนางเอกตามอยู่นะครับ <laughs> นะครับ ก็อีกหกร้อยเมตรจะถึงสถานีรถไฟครับ อืม ลองเดินนะครับแต่จะพันเลิศเดี๋ยวก็จะตากหงายนะครับ <laughs> โอเค ไป นะครับสถานีรถไฟข้างล่างนะครับ ถึงแล้วจ้า อ่ะทักทายพี่ลำพูนน้องลำปางหน่อย ขอขอถ่ายรูปก่อนเออสวัสดีครับเออ
สวัสดี
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
พอแล้ว
อะไรเขาถ่ายรูปนี่กันปีนี่กัน ถึงแล้ว
กลับแล้วเหรอคะ
กลับแล้วครับ
อันนี้รอรถไฟไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับบ่ายโมงครึ่งครับวันบ่ายโมงครึ่ง
ไปบ่าย
ไฟบ่ายไฟบ่าย <laughs> เอ้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว รูปรถไฟเยอะแยะ
ไปไหนไปเตอะอืมอืม
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายรูปขุนตาลเนี่ย
สี่กิโล จากยสองมาถึงที่สถานีนะครับ จากยสองมาที่สถานีนะครับ สี่กิโลสี่ร้อยห้าสิบเมตร หนึ่งชั่วโมงสามสิบเก้านาที ไปครับกลับครับ นึกย้อนกลับไปในวัยเด็กของผมแล้วนั้น การเดินทางโดยรถไฟของผม แทบจะนับครั้งได้เลยทีเดียว เนื่องจากระยะทางจากบ้านและสถานีรถไฟนั้น มีระยะห่างไกลกันหลายสิบกิโล การกลับมานั่งรถไฟในครั้งนี้ มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น มีความประทับใจ ทั้งบรรยากาศภายในรถไฟ และวิวสองข้างทาง ซึ่งนับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของรถไฟเลยทีเดียว มีหลายคนเคยกล่าวไว้ว่า บางครั้งจุดหมายปลายทางก็ไม่ได้สำคัญไปกว่าเรื่องราวระหว่างทางที่พบเจอ อาจจะจริงอย่างที่หลายคนเคยกล่าวไว้ เพราะว่าเรื่องราวระหว่างทางมักมีอะไรให้เราจดจำอยู่เสมอ ชีวิตไม่ได้สำคัญที่ปลายทาง แต่สำคัญว่าระหว่างทางเราพบความสุขอะไรบ้าง เพราะบางทีปลายทางของชีวิตอาจไม่มีเส้นชัย ความสุขระหว่างทางจะเกิดขึ้นได้นั้น จนกว่าเราจะออกเดินทางและในทริปนี้ได้มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นดีๆมากมาย มิตรภาพที่ดีกับเหล่ามิตรสหาย จะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำตลอดไป
เอ้ยสรุปว่า